Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดภาพรวมก็ถือว่าแดงเนาะก็ไม่น่าพูดเลยนะก่อนอันนี้บอกว่าอย่าเพิ่งดีใจที่มันเขียวนะเพราะว่าสัญญาณแดงมันกำลังมาก็มาจริงครับแต่ก็นั่นแหละครับมีแดงก็ต้องมีเขียวอันนี้ก็สัญญาณเขียวอาจจะกลับมาแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าเข้าใกล้จะสิ้นเดือนแล้วถูกไหมส่วนใหญ่แล้วมันก็จะต้องมีบวกบ้างแหละนะถึงแม้ว่าเราจะเจอกับความแดงไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็ขอให้หลายคนเนี่ย ดูกราฟให้ดีนะบางทีการที่เรากระโดดไปเหรียญนั้นเหรียญนี้ไปเจอเหรียญที่มันเขียวมันปั๊มเนี่ยขายตัวที่เราถือออกที่มันแดงๆเนี่ยกระโดดไปบางทีบางครั้งเราอาจจะพลาดกำไรจากราคาเหรียญที่เราถืออยู่มันกาดีดกลับขึ้นมาก็ได้นะตอนนั้นจะกลับมาเนี่ยอาจที่จะไม่ทันแล้วนะบางทีการถือยาวนี่อาจจะเป็นหนทางที่ดีกว่านะสำหรับในส่วนของตัวการเล่นเลเวอเรจเนาะหรือว่าเล่นฟิวเจอร์อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยครับโอ้โดน liquidate ไปแบบยับมากๆนะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin หรือว่าพวก อี ที เอฟ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมคริปโตเนาะตอนนี้ก็แดงลงมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ARK เอ่ย ไอ บี ไอ ที เอ่ยนะครับแล้วก็ J-Scale อะไรพวกนี้ก็แดงลงมาครับปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะแดงลงมาหลังจากนั้นตลาดก็จะแดงตามเนาะก็ได้มีสัญญาณแดงมาช่วงวันก่อนนะตอนนี้ก็แดงตามแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากนี้จะมีความเขียวหรือเปล่านะถ้าเกิดว่ามันเขียวได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีเนาะเพราะว่าจะต้อนรับต้อนรับสิ้นเดือนเนาะ และถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของตัวการบวกนะครับของแต่ละเดือนเนาะปกติแล้วเนี่ยมกรานะครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะบวกเนาะเพราะว่าเราจะได้เห็นเลยครับว่า leverage เนี่ยประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะแต่ก็ตอนนี้นะครับมกราปี สองพันยี่สิบห้า ก็บวกขึ้นมาแล้วประมาณสักประมาณสัก แปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะก็ถือว่าต่อให้นะครับเราซื้อเป็นแบบตามนี้นะดูแนวโน้มการบวกเนาะซื้อต้นเดือนนะครับตอนนี้ก็ยังบวกอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ครับว่ากว่าจะถึงปลายเดือนเนี่ยจะยังคงบวกอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะมีการบวกขึ้นไปมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ไหมนะก็ถือว่ายังมีลุ้นอยู่นะเพราะว่าอัตราการชนะของเขานะครับหรือว่าความเขียวเนี่ยอยู่ที่เก้าต่อห้านะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะแล้วก็นะครับมีข่าวลือออกมานะครับว่าในส่วนของตัวผู้ก่อตั้ง Ledger เนาะก็ได้มีการถูกจับตัวเรียกค่าไถ่เนาะหลายๆข่าวเนี่ยก็แบบโอ้โหประโคมมาเลยว่าบางคนก็บอกว่าปลอดภัยดีนะครับบางคนก็บอกว่าโดนลักพาตัวนะครับตอนนี้ข่าวกำลังแพร่กระจายกันออกไปเลยนะครับก็ยังไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วเรื่องจริงเป็นยังไงเนาะอันนี้กำลังอยู่ในส่วนของตัวการสืบสวนสอบสวนเนาะระหว่างที่นะได้มีการสืบสวนสอบสวนอยู่ที่ฝรั่งเศสเนาะอันนี้ก็อาจที่จะมีข่าวแบบนี้ออกมาครับทำให้เราตกใจนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยข่าวดีเราก็ควรที่จะขายนะข่าวร้ายควรที่จะซื้อเนาะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีข่าวนี้ออกมาเป็นจังหวะที่เราจะต้องซื้อแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ได้มีการนะครับพูดถึงจากพี่ตีซีซีด้วยนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงนะครับต้องรอให้เขายืนยันออกมาเนาะเพราะว่ามันมีหลายข่าวมามากเลยครับบอกว่าบางคนก็บอกว่าโดนจับจริงบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะอาจจะเป็นคนอื่นนะบางคนบอกว่าไม่ไม่เขายังปลอดภัยอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนคือเรื่องจริงกันแน่นะ ทีนี้เรามาดู Larry Fink นะ ซี อี โอ ของ BlackRock นะครับกล่าวว่านะครับเขาเป็นนะผู้ศรัทธาอย่างยิ่งใน Bitcoin เนาะและคาดว่าเหตุการณ์ที่ Bitcoin เนี่ยจะราคาพุ่งสูงถึงนะครับ เจ็ดแสน ดอลลาร์เนี่ยมันมีความเป็นไปได้เนาะอันนี้คือสัมภาษณ์ที่เขาเนี่ยได้พูดไว้นะฮะก่อนหน้านี้นะในส่วนของตัวบลูมเบิร์กเนาะอันนี้ก็ต้องมาดูเขาว่า ซี อี โอ ระดับนี้นะครับ Larry Fink เนี่ยเขาพูดเนี่ยมันจริงไหมครับแล้วมีโอกาสเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า แล้วการที่เขาพูดเชียร์แบบนี้นะครับจะเป็นเพียงเขาว่าเขามี อี ที เอฟ ไหมเลยพูดแบบนี้หรือว่าจริงๆแล้วเขามองเห็นอนาคตของมันจริงๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาวิเคราะห์ดูอีกทีนึงครับก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเขาทั้งหมดนะแต่แน่นอนครับในระยะยาวเนี่ยโอกาสที่มันจะไปถึงมีแน่นอนเพราะว่าก็เหมือนกับตอนที่มันอยู่ สิบสองเพนนีถูกไหมครับเพียงผ่านมาเพียงแค่สิบกว่าปีเท่านั้นมันขึ้นมาที่แสนแปดแสนเก้าเนาะถือว่าเป็นอะไรที่เติบโตไปแบบโหใครก็ไม่คาดคิดเนาะอาจจะเป็นถึง เจ็ดแสน หรือว่า หนึ่งล้านในอนาคตก็เป็นได้นะครับใครจะไปรู้ถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับประกอบความมั่นใจไปอีกว่าตอนนี้ตลาดกระทิงเป็นยังไงบ้างก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่นะเพราะว่าในส่วนของตัวโมเดล Stock to Flow นะครับของคุณ Plan B เนาะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเลยว่ามันจะจุดจุดสิ้นสุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันจะเป็นจุดสิ้นสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงสีเหลืองๆเนาะลงมาตอนนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็ถือว่าเขาเอาออกมาอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะว่าเราอยู่สถานะตรงไหนนะครับพร้อมที่จะออกแล้วหรือเปล่านะทีนี้ครับเรามาดูในส่วนตัวธนาคารของจีนนะออกหนังสืออนุญาตให้ชาวจีนนะครับสามารถซื้อสกุลเงินดิจิตอลได้ผ่านฮ่องกงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยอนุญาตแบบนี้นะเราอาจจะต้องได้เห็นนะครับการปั๊มจากจีนก็ได้เนาะเพราะว่านะครับในส่วนของตัวหนังสือนะครับที่เขามีออกมาหรือว่ามีรายงานข่าวมาก็บอกว่าธนาคารของจีนนะครับแล้วก็กระทรวงการคลังแล้วก็คอมมิชชั่นอีกประมาณสักห้ากระทรวงเนี่ยสนับสนุนนะให้ผู้คนนะในแผ่นดินใหญ่เนาะสามารถที่จะซื้อได้นะผ่านตัวฮ่องกงเนาะอันนี้อาจจะเป็นในส่วนตัว Bitcoin Ethereum เพราะว่าในฮ่องกงก็มี Bitcoin Ethereum เป็นหลักๆเนาะที่เป็น อี ที เอฟ อาจที่จะมีสกุลเงินดิจิตอลอื่นอีกหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบใช้กระดานของฮ่องกงอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะก็ถือว่าเม็ดเงินจากจีนจะเข้ามาปั๊มหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะได้เห็นเม็ดเงินจากจีนเนาะเม็ดเงินจากอเมริกาแล้วก็จากฝั่งทางเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะที่มีการอัดเข้ามานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากจีนเนาะแล้วก็อเมริกาที่เป็นเม็ดเงินก้อนโตเนาะเพราะว่าเขาจะฉีดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจแล้วก็จะมีการปริ้นเงินเนาะเราก็จะได้เห็นแล้วว่าตลาดกระทิงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันแรงขนาดไหนนะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมา open นะคนจีนซื้อได้เนี่ยก็น่าที่จะหวานอยู่นะครับรอบนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่ได้มีคนนะยื่นในส่วนของตัว Bonk นะ อี ที เอฟ นะ Trump อี ที เอฟ แล้วก็ Doge อี ที เอฟ ไปนะตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกเจ้าเพราะว่าตอนนั้น Bitwise เนี่ยก็ได้มีการนะครับในส่วนของตัวยื่นไปว่า เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Solana อี ที เอฟ นะครับตัว Bitwise เนี่ยก็มี Bitcoin แล้วก็มี Ethereum ETF อยู่แล้วถูกไหมตอนนี้ Bitwise เนี่ยก็ได้มีการยื่น Doge อี ที เอฟ นะอันนี้ Doge จะมายิงไหมนะเพราะว่าเราก็ต้องจับตาดูว่าตอนนี้ Elon Musk ที่เป็นผู้สนับสนุน Doge เนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการประสิทธิภาพของทรัมป์แล้วนะจะมีการส่งเสริมเหรียญลูกรักของเขาหรือเปล่าถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตาเนาะสำหรับเจ้าตัว Dogecoin นะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับได้มีร่างกฎหมายเพื่อนะฮะให้กองทุนเงินบำเหน็จบำนาญนะแล้วก็พนักงานราชการของรัฐนะครับสามารถที่จะเอาเงินลงทุนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาลงทุนนะครับในส่วนตัว Bitcoin ETF เนาะซึ่งเราก็ได้พูดถึงข่าวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะว่านะครับในส่วนตัวกองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยมีหลายๆเจ้านะครับที่เขาเล็งว่าจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาลงทุนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนบำเหน็จบำนาญนะโดยเฉพาะเป็นประเทศมหาอำนาจหรือประเทศใหญ่นี่คือมันเยอะมากนะครับเยอะกว่าที่แบบผลกำไรทั้งปีของบริษัทแบบบริษัทบางบริษัทอีกนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นมหาภาคเป็นแบบตัวใหญ่นะถ้าเกิดว่ามันมาได้จริงๆเนี่ยเพียงแค่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นเงินมหาศาลแล้วบางทีจะเป็นแสนล้านเลยก็ได้นะ อันนี้ก็ได้มีการเสนอจากวุฒิสมาชิกนะครับบราวเดอร์นะครับแห่งรัฐแคนซัสนะอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราน่าจะได้เห็นนะว่า Bitcoin มันออกไปจากตลาดเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีทั้งในส่วนตัว อี ที เอฟ มีทั้งคนเก็บเข้ากระเป๋าเองมีทั้งนักลงทุนมีทั้งบริษัทมีทั้งสถาบันและก็ยังมีในส่วนตัว reserve อีกที่หลายประเทศจังกำลังจะเกิดขึ้นเนาะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอ้โห Bitcoin ที่มันขุดได้ปกติเนี่ยมันก็ไม่พออยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ยิ่งทำให้ขาดไปพอมันขาดปุ๊บสิ่งที่มันจะตามมาแน่นอนล่ะครับอุปทานน้อยความต้องการมากราคาก็ขึ้นนั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัว ซี เอ็ม อี Group นะครับก็ได้เพิ่มนะสัญญาซื้อขายล่วงหน้าสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Solana ลงในสู่ตัวเว็บไซต์ของพวกเขานะอันนี้เขาบอกว่าจะเริ่มที่จะมีการซื้อขายกันจริงๆนู่นนะประมาณสักสิบกุมภาพันธ์เนาะอันนี้ถือว่าเตรียมตัวรอหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับหลุดพ้นจากคดีนะ Solana ก็เป็นตัวตึงอีกตัวตึงหนึ่งที่จะขึ้นมาเขาบอกว่าจะเป็น Ethereum Killer เพราะว่าตอนนี้ Ethereum ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Solana เนี่ยทำได้ดีกว่าเพราะว่าเหมือนกับ Ethereum ยุคแรกๆเลยนะครับอันนี้ Solana ก็เป็นที่น่าจับตานะเราก็ต้องรอดูครับว่าหลังจากนี้นะครับการเข้าถึงของชาวอเมริกาที่โดนัลด์ทรัมป์เข้าไปเนี่ยมันเข้าถึงได้มากขึ้นเม็ดเงินจากอเมริกาจะเพิ่มเติมเข้ามาในโลกของคริปโตมากขนาดไหนจะส่งผลให้ Market Cap ของโลกคริปโตขยายไปมากเท่าไหร่นะครับราคาเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยจะไปจบที่ตรงไหนเราก็ต้องมาดูและกระทิงในรอบนี้กันนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของตัวโดนัลด์ทรัมป์เนาะ World Library Finance ของเขานะครับก็ได้มีการซื้อ Bitcoin เข้าไปเนาะมีการซื้อ Ethereum เข้าไปเนาะประมาณสัก สี่สิบห้า ล้านถึง สี่สิบเก้า ล้าน ก็ยังมีการซื้อเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะบางคนบอกว่าอันนี้กำไรที่ได้มาจากในส่วนตัวเหรียญทรัมป์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่าจะเป็นเงินในส่วนของตัว World Library เองนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มอีกนะประมาณสัก เก้าสิบสี่จุดเก้า นะ ดับเบิลยู บี ที ซี นะครับมูลค่าประมาณสัก เก้าจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะอันนี้ก็ทยอยทยอยซื้อเข้าไปนะครับจะมีหลายๆเหรียญสลับกันไปเนาะแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีอัดเข้ามาปีกเป็นก้อนคือแบบเป็นระยะระยะระยะเลยนะเพราะว่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีก้อนสุดท้ายนะประมาณสัก เก้าจุดแปด ล้านดอลลาร์อีกนะอันนี้คือซื้อเข้ามาเป็นแบบเป็นระลอกเป็นระลอกเป็นระลอกคือแบบเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆแบบวันต่อวันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงกันเลยอ่ะเอเขาเตรียมที่จะทำอะไรหรือเปล่าเขารู้อะไรหรือเปล่านะเลยทำแบบนี้นะอันนี้เราก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะแต่การที่เขาเก็บแบบนี้นะครับก็เป็นผลดีนะในส่วนของตัวโลกคริปโตเนาะ ทีนี้ครับมาพูดถึงในส่วนของตัว Luna Classic เนาะหลายคนก็คงที่จะเจอกลุ่มคนเดิมๆนะครับที่มีเรื่องดราม่าเนาะเพราะว่าราคาของ Luna Classic เนี่ยก็ไม่ได้ขยับขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปโบยให้กับ Binance เนาะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ต้องการ Binance แล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ซี ซี จะเก็บตัว Luna เอาไว้นะครับเยอะขนาดนั้นโดยที่ไม่ทำอะไรเนี่ยก็ถอด Luna ออกไปซะก็คือคำพูดเสียหายนะครับออกมาจากในส่วนของตัว developer หลายๆคนเนาะอันนี้เพื่อนๆคงที่จะรู้จักอยู่แล้วนะครับไม่ขอพาดพิงเนาะก็หน้าเดิมๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะที่ไปกดดันนะครับองค์กรขนาดใหญ่ที่เขาสนับสนุนขนาดนั้นถ้าเกิดว่าแค่ Binance เขาบอกว่าเขาจะไม่เอา Luna Classic ต่อแล้วนะครับนั่นหมายความว่าคุณศูนย์ทันทีนะก็ไม่มีใครที่จะมาเชื่อใจเนื่องจากว่าก็ไม่ได้เห็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ของ Luna Classic ออกมาจาก Developer ถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันยืนอยู่ได้เพราะคนมีความเชื่อว่า Binance มีแผนบางอย่างสำหรับ Luna Classic เนาะแต่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรแบบนี้คนก็เลยยังที่จะเก็บมันไว้อยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันมีอะไรอยู่ในตอนจริงๆนะถ้าเกิดว่าคุณได้ลองนะศึกษากระเป๋าแล้วก็การโอนการทำธุรกรรมหรือแม้กระทั่งปริมาณ Luna Classic ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่ามีกระเป๋าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยที่กำลังทำการเผา Luna Classic อยู่อย่างเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีการค้นพบอยู่เรื่อยแต่ว่าก็ได้มีการโอนย้ายถ่ายเทสลับไปมานะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างตามที่จะยากเนาะแต่ว่านะครับในช่วงของตัวครึ่งเดือนนี้ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่ได้มีการเผาไปเนาะประมาณสักสามร้อยสามสิบสามล้านนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับก็ได้มีการโอนธุรกรรมขนาดใหญ่ที่เป็นระดับพันล้านอีกเลยทำให้มีการเผาไปอีกประมาณสักหกร้อยสิบหกล้านนะครับยังไม่พอนะครับต่อต่อเนื่องกันเลยมีการโอนย้ายธุรกรรมแบบนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆเนาะก็แบบติดต่อติดต่อกันครับแบบโอนย้ายสลับไปมาเลยทำให้มีการเผาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับสิบ อ่า หนึ่งร้อยสิบห้าล้านนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านคือช่วงหลังนี้คือแบบเผาไปแบบเยอะมากครับอันนี้ก็นะสี่ร้อยสามสิบล้านนะครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสามร้อยสามสิบเอ็ดล้านนะครับแล้วก็ยังคงมีต่อเนื่องต่อไปอยู่เรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็ถือว่าโอเคตอนนี้มันกำลังมีอะไรอยู่หรือเปล่านะครับทำไมกระเป๋าเหล่านี้ถึงได้ทำการโอนย้ายถ่ายเททำให้เกิดธุรกรรมขนาดนี้ก็เป็นการแค่ย้ายลูน่าไปเก็บในแหล่งแหล่งเดียวเนี่ยจากนะครับที่จับสังเกตมาก็คือกระเป๋า เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี เนาะไปยังในส่วนของตัว Binance แล้วก็ที่อยู่อื่นที่ไม่ได้ไม่ได้ระบุรายชื่อด้วยนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไปรวมกันอยู่ที่ที่เดียวเนาะอันนี้ก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องมาหาคำตอบกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าเหล่านี้ทำไมถึงได้ทำธุรกรรมแบบถี่ๆในช่วงนี้นะและก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่ในส่วนของตัว เอ ดี เอ นะครับมีความสนใจเกี่ยวกับในส่วนตัวลูน่าเนาะอาจที่จะได้มีการประชุมกันแล้วก็ได้มีการหารือร่วมกันเพราะว่าจะใช้ในส่วนตัวความแข็งแกร่งของชุมชนลูน่าและก็ประสิทธิภาพในการประมวลผลขยายแล้วก็ทำธุรกรรมรวมทั้งค่าธรรมเนียมที่มันถูกนะครับของตัวลูน่านะเพราะตัวลูน่าเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเขาแบบไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยยกเว้นเพียงแต่ว่านะครับในส่วนตัวการล่มสลายคือแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวเนาะนอกนั้นครับคือทุกอย่างคือทำมาได้ดีหมดแล้วนะครับบล็อกเชนหลายๆตัวตอนนี้ ที่เกิดขึ้นมาครับเดินตามรอยของ Luna ในอดีตทั้งนั้นถูกไหมครับ แล้วก็มีความสนใจนะครับที่จะเอาในส่วนของตัว เอ ดี เอ เนี่ยที่เป็นคนที่แบบมีเงินทุนเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัว stablecoin อย่างตัว ดี ที ซี เนี่ยมาบูรณาการร่วมกันทำให้เกิดนะครับการฟื้นคืนตัว Luna Classic ขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับในส่วนของตัวคุณออสตินเนาะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีเป็นผู้อิทธิพลที่อยู่ในส่วนของตัวโลกคริปโตนะครับแล้วก็เป็น dev ด้วย แล้วก็นะครับยังเป็นสื่อนะครับที่มีผู้ติดตามกว่าแสนคนนะ ตอนนี้ก็กำลังสนใจในส่วนของตัว Luna Classic เนาะ ดับเบิลยู อี เอส โอ นะพี่นะครับในส่วนของตัวชุมชนเนี่ยได้กำเนิดขึ้นเนาะสำหรับในส่วนของตัว ดับเบิลยู อี เอส โอ นะครับอันนี้ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันของตัวบล็อกเชนเนาะแล้วก็ได้มีการเริ่มการซื้อขายบนตัว ดับเบิลยู อี เอส โอ world dot io แล้วนะอันนี้ก็เป็นโทเค็นในฐานะนะครับ meme coin utility นะของเขาในระบบนิเวศนี้นะก็เอามาใช้ช่วยเสริมนะครับสร้างประสิทธิภาพให้กับ Luna Classic ซึ่งนะครับมันก็ดันไปเตะตานะครับคนระดับนี้ และเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาอ่านนะครับบทวิจัยแล้วก็งานต่างๆเกี่ยวกับลูน่าบ้างบางส่วนจนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสนใจเขาบอกว่าอะไรที่นะครับทำให้ Luna Classic ในชุมชนยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ที่มันแบบมีความพิเศษขนาดนี้ตอนนี้เขาแบบเริ่มที่จะสนใจแล้ว แล้วก็อยากที่จะให้ developer เนี่ยส่งรายละเอียดต่างๆนะครับให้เขาแล้วก็ช่วยแนะนำเขาทีว่าทำไมนะ Luna Classic เนี่ยถึงได้ทำได้ขนาดนี้ อันนี้ก็เริ่มมีการสนใจต้องบอกครับว่าหลายคนอาจที่จะมองข้ามไปเพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาแบบเคยดังมาก่อนถูกไหมครับและตอนนี้ถึงแม้ว่าจะผิดพลาดไปแต่ก็นะครับพื้นฐานของเขาก็ยังคงแน่นอยู่รอเพียงแค่นะครับการที่จะฟื้นขึ้นมาขึ้นเท่านั้นนะแต่ก็นั่นแหละครับยังมีในส่วนของตัวกลุ่มกลุ่มเดิมเนาะที่อาจที่จะเป็นชุมชนของ Luna Classic แต่ไม่รู้ทำไมนะครับถึงได้มีการขัดขวางกันเนาะเพราะว่าอย่างเช่นนะครับการที่จะมีการไปประชุมร่วมกันหรือว่าบูรณาการร่วมกันระหว่างตัว Luna Classic กับ เอ ดี เอ เพื่อที่จะฟื้นคืนระบบนิเวศของตัว Luna แล้วก็ repeg ในส่วนของตัว Ustc ขึ้นมาใหม่ เขาก็ได้มีการออกมาต่อต้านกันเนาะว่าคนที่นะครับไปผลักดันเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการสนใจทั้งในส่วนตัว ดี เอ แล้วก็คุณออสตินเนี่ยก็บอกว่าชุมชน Luna Classic ไม่เคยคัดเลือกนะครับผู้นำเนาะแต่ก็ต้องบอกครับว่า Luna Classic เนี่ยเป็นอิสระเนาะก็ทุกคนเป็นผู้นำนะครับโดย developer แต่ละคนก็มีงานของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นอิสระเนาะเป็น decentralized แล้วก็ในส่วนของตัวการที่เขาจะเกิดว่ามันร่วมมือกันจริงๆนะครับเม็ดเงินที่มาจากฝั่ง ดี เอ หรือว่ามาจากฝั่งสื่อเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้นะครับคนรู้จัก Luna Classic มากขึ้นแล้วก็ฟื้นฟูได้มากขึ้น และที่สำคัญยังได้แบบ dev เก่งๆจากตัว อี ดี เอ มาช่วยด้วยอีกก็เป็นได้นะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่เคยแต่งตั้งตัวชุมชนนะครับหรือว่าไม่เคยแต่งตั้งตัวแทน แล้วก็ทำไมถึงต้องเป็น Diamond Hand หรือว่าทำไมต้องเป็นคนนั้นก็ต้องบอกเขาว่าคนเหล่านี้เขาออกไปนะครับเขาไม่ได้อยู่กับที่เขาออกไปหาคนที่จะมาร่วมมืออยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามทำในทางช่วยเหลือเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่ามีแนวทางที่ดีเกิดขึ้นมาแล้วก็อย่าเพิ่งไปขวางกันเนาะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็กำลังดิ้นหาทางที่ว่าจะมาบูรณาการตัว Luna Classic เนี่ยให้มันกลับขึ้นมาได้ให้ให้ได้เนาะอันนี้ก็อาจที่จะต้องนะฝากคุณเวกัสนะครับไปเตือนลูกน้องครับว่าบางทีในบางครั้งเนี่ยอาจที่จะต้องเปิดใจหน่อยเนาะเพราะว่าตอนที่เขาไปคุยเนี่ยสุดท้ายแล้วชุมชนทั้งสองทั้ง อี ดี เอ แล้วก็ Luna เมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะครับก็จะต้องมาเขียนนะครับลงอภิปรายลงในชุมชนเนาะหลังจากนั้นชุมชนก็ไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตกผลึกออกมาเป็นข้อเสนอ แล้วก็ชุมชนไปโหวตอีกทีหนึ่งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นครับมันก็ต้องผ่านการโหวตจากชุมชนทุกคนอยู่ดีถูกไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มั่นใจได้นะแต่ว่านะครับเรามีคนมาคอยให้ความร่วมมือแบบนี้แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับแล้วเราก็มาดูในส่วนตัวอดีตของลูน่าเนาะเพราะว่าในส่วนของตัวมกรานะครับตอนนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะลูน่าคลาสสิกเนี่ยก็ได้ทำการระเบิดราคาขึ้นมาถูกไหมครับคือแบบขึ้นมาแบบแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดนู่นนะครับที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ตอนนั้นเนาะก่อนที่จะล่มสลายลงมานะตอนนี้ก็เหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเดือนเดือนเดียวกันเนาะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ลูน่าคลาสสิกเนี่ยก็ได้มีการนะครับจะฟื้นคืนกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ kick start ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ครับต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้นไหมอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เรามารื้อฟื้นความทรงจำเนาะว่าตอนนั้นก็ต้องบอกกันว่าเขาเนี่ยมาดีจริงๆนะทีนี้เราก็มาดูที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ก็ได้มีการซื้อเข้ามาที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะนอกจากวันก่อนเนี่ยซื้อเข้ามาที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน ซึ่งเป็นการซื้อครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว BlackRock เนาะแล้วก็มีการขายออกไปจากเจ้าอื่นๆนะครับเลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่ สองร้อยสี่สิบแปด ล้านนะครับอันนี้ถือว่าเกินหลักร้อยล้านมาก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะแล้วเราก็ไปต่อที่ Full Spot Ethereum ETF เลยนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ แต่ Grayscale ขายออกไปที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ล้าน โดยรวมแล้วนะครับ มีเม็ดเงินนะครับไหลเข้ามาที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้าน ก็ถือว่ายังดีนะครับ ดีกว่าไหลออกเนาะสำหรับ Ethereum ตอนนี้ Ethereum ยังทำได้ไม่ดีนะ ก็เอาใจช่วยกันนะครับ ให้ Ethereum ทำได้ดีกว่านี้เนาะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ